แจ้งพี่น้องอสสอสมทราบโดยทั่วกันนะครับยอดรับยอดจ่ายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วนะครับจากที่คณะกรรมการได้ประชุมกันนะฮะเมื่อวันที่สี่เมษายน วันนี้วันที่ห้าก็คือประชุมกันเมื่อวานนี้เองนะครับสรุปได้ดังนี้นะก็คือเดือนเมษายนนี้นะครับสมาชิกที่ ส่งเงินสงเคราะห์นะครับ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบสอง คนนะครับ ในจำนวนนี้นะครับ สมาชิกของเราเสียชีวิต เก้าร้อยหกสิบเอ็ด รายนะ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ราย ดังนั้นทำให้ สมาชิกนะฮะจะต้อง หักเงินสงเคราะห์นะครับให้กับทายาท โดยต่อหนึ่งผู้เสียชีวิตนะครับ หักเงินสงเคราะห์อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับแล้วก็จำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกนะครับ ต่อหนึ่งท่านเนี่ยนะครับ เดือนนี้ถูกหัก สามร้อยเก้าสิบสี่ บาท หนึ่ง สตางค์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบสี่ บาท หนึ่ง สตางค์แล้วก็ทายาทเนี่ยนะครับจะได้รับเงินสงเคราะห์โดยประมาณนะครับอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ จึงแจ้งพี่น้องอสสสมทราบโดยทั่วกันนะครับยอดรับยอดจ่าย เมษายน หกเจ็ด ออกแล้วนะครับ ท่านจะต้องถูกหักเงินสงเคราะห์นะครับฌกสอสมสามร้อยเก้าสิบสี่ บาท หนึ่ง สตางค์นะครับซึ่งในเดือนนี้ยอดหัก สี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหนึ่งผู้เสียชีวิตนะครับเพราะว่าสมาชิกเราเสียชีวิต เก้าร้อยหกสิบเอ็ด รายนั่นเองนะครับแล้วก็ทายาทจะได้รับเงินสงเคราะห์โดยประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์แล้วก็ครั้งที่หนึ่งนี้นะครับ ทายาทจะได้รับเงินภายในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หกเจ็ด นี่นะครับพี่น้องครับแจ้งทราบโดยทั่วกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับ อยู่บ้านใกล้ๆกับทายาทนะแจ้งทายาทให้ทราบด้วยนะครับทายาทก็จะไม่ต้องกังวลมากนะครับแล้วก็จะสบายใจว่า ฌกสอสมนะครับเป็นที่พึ่งและก็เป็นสวัสดิการที่แท้จริงของอสมนะครับแจ้งทราบโดยทั่วกันนะครับพี่น้องครับ